กราบสบายดีทุกคน มื้อนี้เฮาสิมากินมันทอดเนาะ ผู้เลอเคยกินเม้นมา กดไลค์ให้หนึ่งไลค์หน่อยนะครับ คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับ ไม่พูดเยอะ เรามากินกันเถอะ อื้อหือ กรอบมาก กดไลค์ให้หน่อยนะ รัก เอฟ ซี ทุกๆคนเลย อืม อร่อยมากค่ะ อืม อร่อยมาก อร่อยมากค่ะ อร่อยมาก ถ้าผู้เราเคยกิน เม้นมานะคะ ทาง เอฟ ซี ฝั่งไทย เอฟ ซี ฝั่งลาว ช่วยกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ตอนนี้ขอกินก่อนนะ อืมค่ะ แข็งใจมากนะ แข็งใจมาก อันนี้แม่ทอดให้นะคะ เรามากินแผ่นเล็กก่อนดีกว่า ขึ้นก็ได้นะคะ อื้อหือ อร่อยมาก อือหือ อร่อยมากค่ะ อร่อยค่ะ อื้อหือ อร่อยมาก ทุกคนช่วยติดตามช่อง ติดตามพี่น้ำหมอกเยอะๆนะคะ ใครอยากกินมาม่ามาม่า ให้ใครอยาก ให้ทำ คลิปไหน บอกมาเลยนะคะ หมอกจัดให้ น้ำหวานจัดให้นะคะ น้ำหมอกไม่ใช่น้ำหวานน้ำหมอกนะคะน้ำหมอก น้ำหมอก ไม่ใช่น้ำหวาน ไว้แล้วก็ฝนตกนะคะ ฝนตกรินรินนิดนึง ฝนตก ฝนตกรินรินน้อยเดียว นะ ฝนตกรินรินน้อยเดียว ตอนเช้า ฝนตกหลายให้หลายบ้าง เพิ่งตื่นนะเนี่ย เพิ่งตื่นหน้าใสมาก หน้าใสมากหน้าใส หน้าดำมากเบื้องหน้าดำนี่นะคะ เป็นกล้อง เครื่องกล้องของแสงให้แสง ถ้า เอฟ ซี ไม่กดไลค์ให้หนึ่งไลค์ น้ำหมอกจะกด เอฟ ซี ทุกคนเลย ลงแล้ว ทำไม เอฟ ซี กดกันหรือยังเหรอ ถ้ากดแล้วก็ ไปทำเฟซต่ออืม เอา อ่าคลิปนี้ก็ จบเพียงส่ำนี้ก่อน มื้อ มื้อวันมื้ออื่นหรือว่ามื้อท่านถัดไปสิ มาทำคลิป อีหยังต่อก็จะ คอมเมนต์มาเลยครับ บ๊ายบาย